สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ Forest Channel นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมมาเข้าป่าอีกแล้วนะครับแล้วก็ผมมาใช้ชีวิตหนึ่งคืนนะครับ ลำธารที่ผมเดินนะครับซึ่งผมเจอสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับสัตว์ป่านะครับซึ่งดูนะครับมันนอนอยู่ใต้ต้นไม้นะไอ้บนต้นไม้นะครับรอดูนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็ไม่กล้าเข้าใกล้เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆรอดูนะครับ ให้มันอยู่ธรรมชาติของมันดีกว่า ไม่ใช่ว่าผมไม่กล้าจับนะครับเพราะว่า ให้มันนอนดีกว่านะครับ อยู่ตรงนี้ครับ อยู่บนหัวผมนี่นะครับดู โอเคเดี๋ยวเราไปหาสร้างที่พักนะครับ ไปกันต่อครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปหาสร้างที่พักก่อนนะครับค่อนข้างจะมืดแล้วนะครับเราต้องรีบทำที่พักนะครับไปกันต่อครับ โอเคนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมหาเจอจุดสร้างที่พักได้แล้วนะครับซึ่งผมจะสร้างที่พักตรงนี้บริเวณนี้นะครับ แล้วผมไม่ได้มาทำห้างนะครับวันนี้นะครับผมไม่ได้มาสร้างห้างบนต้นไม้นะครับผมจะทำ ที่พักแบบต่ำๆนะครับบน ก้อนหินนี่นะครับรอดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ รอดูครับ ครั้งนี้ทำง่ายๆนะครับไม่ได้ยากเหมือนรอบ EP ที่แล้วนะครับ EP ที่แล้วเราเหนื่อยมากนะ EP ที่นี่เราทำแบบ ง่ายๆธรรมดานะครับ นอนแบบไม่สูงมากนะครับ รอดูนะครับ ขั้นตอนไอ้ต้องผูกมัดให้แน่นนะครับเราต้องไปหาเชือก อีกทีนะครับรอดู เชือกปลานะครับเพื่อนๆ ข้างบนนู้นนะครับมันมีเชือกอยู่ เราต้องขึ้นไปเอานะครับ โอเคนะครับ ผมต้องเร่งมือหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับค่อนข้างจะมืดแล้วนะครับ เพราะว่าผมต้องรีบทำที่พักให้เสร็จไวๆนะครับ เดี๋ยวมันจะค่ำนะครับมองไม่เห็นนะครับ โอเคไปดูกันต่อนะครับ เพราะว่ามัน เราทำง่ายๆนี่เพราะว่ามันไม่สูง ที่พักไม่สูงก็จริงนะครับแต่ว่าเราต้องมัดให้แน่นๆนะครับ กลัวตกนะครับ นอนอยู่นี่กลัวตกกลางคืนนะครับ น้ำก็ค่อนข้างจะแรงแห้งแรงนะ ไม่ได้ยากมากมาย แบบนี้ใช่ไหม
อืม
เป็นรูปเป็นร่างแล้ว เกือบจะเป็นห้างนะ <laughs> แต่ว่ามันไม่ใช่ห้างแต่ว่า เราทำบนพื้นสูงกว่าพื้นหน่อยนึงนะครับ
น้อง น้องของห้างนิดนึง
น้องของห้าง แล้วเราไม่ได้ ทำยุ่งยากอะไรมากมายเราทำแบบง่ายๆแล้วก็มานอนพักผ่อนชิวๆนะครับ มาดู บรรยากาศบนเขาน้ำตกนะครับดูนะครับ ผมไม่ได้ทำยากอะไรมากมายนะครับผมทำง่ายๆนะครับผมใช้ต้นไม้บริเวณนี้นะครับให้มันเป็นประโยชน์นะครับดูนะครับ ดูผมไม่ได้มีเสานะครับเอาต้นไม้นี่แหละให้มาเป็นเสานะครับ สามมุมเลยดูนะครับ จุดนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับ ไม่ได้มีเสานะครับไม่ได้ตัดอะไรมากมายนะครับ แค่เอามา ทำเป็นตัวคานก็เสร็จแล้วนะครับ ถึงจะไม่สูงนะครับ เพื่อความแน่นอนนะครับเราต้องมัดให้แน่นๆนะครับ กลัวตกลงมานะครับ ต้องให้แน่นไว้ก่อนนะครับ โอเค ดู แน่นเลย ไม่ได้ทำอันนี้ง่ายที่สุดแล้วง่ายแบบ ง่ายมาก บนพื้นเดินไปเดินมา ทำง่ายๆ
อันโน้นปีนก็ยากนะ
ปีนก็ยากใช้แรงเยอะใช้แรง ค่อนข้างจะใช้แรงเยอะอยู่ ถ้าไม่ชอบมาไม่ได้นะครับกลางป่านะครับ กลางป่ากลางเขานะครับ ถ้าไม่ชอบจริงไม่รักจริงมาไม่ได้ ดูบรรยากาศนะครับดูนะครับ ค่ำคืนนี้ น่าจะสนุกแน่นอน เตรียมตัวหนาวได้เลย เตรียมตัวหนาวได้เลยคืนนี้ ทีนี้ตัวอาคารนะครับเสร็จ เรียบร้อย ชัด ผูกแน่นนะครับเขย่าดูแล้วนะครับแข็งแรงแน่นอนครับ ไม่ตกนะครับไม่ตก โอเคเดี๋ยวผมไปหาไม้ปูพื้นนะครับ ไปหาไม้ปูพื้นกัน เอาไม้ท่อนเล็กๆพอนะ ไม่ต้องเอาท่อนใหญ่ โอ้เจอไม้ไผ่แล้วนะครับซึ่งมันไกลมากนะครับจากที่ผมสร้างที่พักนะครับ ซึ่งผมต้องตัดไม้ไผ่กันแล้วนะครับ ต้องเลือกตัดบ้องใหญ่นะ เดี๋ยวไปเจอกันด้านบนนะครับเดี๋ยวผมหาเชือกมัดไม้ไผ่ก่อนนะครับ
เดี๋ยวให้ดูว่า ปลาขึ้นมาจากตรงไหนนะครับ โน่น โอ้
ซึ่งตอนนี้ผมเอาไม้ไผ่ขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงข้างบนนะครับ หมดแรงซะก่อนนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดซับให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปอีกนะครับ
เหนื่อยมากเลยั
พ กก่อน คงไม่รอช้านะครับเสียเวลานะครับไป
เดี๋ยวจะมืดแล้วนะ
เราต้องทำให้เสร็จนะครับ โอเคซึ่งตอนนี้ถึงจุดที่ผมสร้างแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกผมต้องตัดนะครับตัดแล้วก็พาเป็นแผ่นพื้นนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ที่ผมทำเมื่อก่อนนะครับ โอเคต้องพานะครับ โอเคนะครับขั้นตอนนะครับผมต้องทำ แผ่นพื้นไม้ไผ่นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราต้องสับให้มันเป็นร่องแนวแบบนี้ก่อนนะครับ
สับตรงข้อ
ใช่
เนี่ยสับตรงข้อตรงเนี้ย
พอมันเป็นร่องแบบนี้นะครับ
แล้วก็หมุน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 
เราก็ผ่านะครับ ผ่าตลอดนะครับให้มันตรงซีกเดียวนะครับ ดูนะครับ
ขายาวไปเลยใช่ไหม
ผ่ายาวครับ เราต้องระวังนะครับ เดี๋ยวมันจะบาดมือนะครับ เราต้องผ่าลงไปตรงๆแบบนี้นะครับ เราต้องแบออกนะครับ อยู่อย่างนี้นะครับ ค่อนข้างจะแข็งนะครับ นี่นะครับพอเราสับเสร็จนะครับเราต้องแบออกมาแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แผ่นพื้นนะครับ เอาไปใช้เอาไปปูได้นะครับ ซึ่งเราพาเพื่อนๆไปปูกันนะครับ ไอ้ที่ผมทำนี้นะครับมันไม่ใช่ห้างนะครับมันไม่ใช่ห้างสูงๆนะครับแค่ยกพื้นจากพื้นนิดหน่อยนะครับนิดเดียวนะครับ ทำอีกสักสองอันนะ หมดแรงจนพูดไม่ออกแล้ว หมดเรี่ยวแรง ชอบเข้าป่าก็หมดแรงแบบนี้นะ ไม่รู้ทำยังไง
ชอบอย่างนี้นะ
ชอบอย่างนี้อยู่บ้านไม่ไหวเข้าป่า ว่างๆก็เข้าป่า
นอนบนที่นอนนุ่มๆไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ชอบมานอนบนที่นอนแข็งๆนะมีเสี้ยนมีหนามเนี่ยแทงหลังได้เลยเนี่ยไม้ไผ่เนี่ยอยู่บ้านนอนดีๆไม่ชอบ
บาดมือแหกแน่นอนนะนี่
นอนเปิดแอร์เปิดพัดลมไม่ชอบ
ไม่ชอบ ปูยังไม่เสร็จนะครับ ไปเราต้องไป ตัดต่อนะครับ โอ้ซึ่งตอนนี้นะครับมืดแล้วนะครับ ผมยังทำหลังคายังไม่เสร็จนะครับ ในป่านะครับค่อนข้างจะมืดเร็วนะครับ เราต้องรีบเร่งมือนะครับ
ตอนนี้ 19:34 น.
19 นาฬิกาแล้ว
ก็ใช่เลยดิ ยังไม่เสร็จ
นี่หลังคายังไม่เสร็จเลยเนี่ย เอาไม่ทัน โอเคซึ่งตอนนี้นะครับ เหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เก็บรายละเอียดนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับไม่ใช่มีการน้ำอะไรมากมายนะ ให้มันสลับฟันปลานะครับ ดูนะครับ ให้ใบมันสลับไปสลับมานะครับ สลับไปเรื่อยๆนะครับ อันไหนที่มันอยู่ล่างนะครับ เราก็จะแทงขึ้นบนนะครับ โอเคหลังคาของผมนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะไป ดำน้ำหาปลานะครับ ยังไม่ได้กินอะไรครับเดี๋ยวผมไป ล่าหาปลาแล้วก็เอามาย่างกินกันนะครับ รอดูนะครับเราจะได้ปลาหรือเปล่าครับ โอ้ย มองไม่เห็นแล้วนะครับ
มืดแล้วมืดตื้อเลย
โอเคไป
ไป
เราไปดำน้ำหาปลากันนะครับรอดูนะครับว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่าครับไปดูครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลงน้ำแล้วนะครับ
เดี๋ยว
เพื่อนๆรอดูนะครับว่าผมจะได้ปลาหรือเปล่าครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ เอามาย่างกินนะครับ โอเคนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมเจอปลาแล้วนะครับผมต้องลองยิงดูนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่าครับ
ไม่โดนนะ อะไรวะ
อ่อนมากเลย
ปลาอยู่นิ่งแล้วนะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆมันตื่นแล้วมันตื่นแล้ว
ปั๊บ ปั๊บโอ้
ยิงไม่โดนเองนะ ปลามันค่อนข้างจะนิ่งเลยแต่ว่าเรายิงไม่โดนนะครับโอเคให้พี่ก็ลองนะครับ ผมยิงไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ โอเคได้แล้วหนึ่งตัว ได้ไหมพี่ ได้แล้วหนึ่งตัวนะครับโอเค
ย่าใส่กระเป๋าไว้แล้วอย่าให้อาย ไป เราไปจัดกันต่อเดี๋ยวไม่อิ่มแค่นี้
ไปหาต่อนะ โอเคไป แม่นมากแม่นมาก ไอตัวที่สองนะครับ นี่
อ๋อ
โอเคผมหาปลานะครับได้แค่นี้นะครับได้ 3-4 ตัวนะครับซึ่ง ต่อไปนะครับผมต้องอาบน้ำล้างตัวนะครับ ได้แค่นี้นะครับ ยังมีข้างบนอีกตัวหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวไปย่างนะ
เดี๋ยวไปย่างนะครับแล้ว เดี๋ยวต้องอาบน้ำล้างตัวก่อนแล้วก็ขึ้นไปข้างบนขึ้นมาย่างกัน โอเคนะครับผมขออนุญาตอาบน้ำก่อนนะครับ อาบน้ำแล้วสดชื่นมากนะครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนนะครับ ซึ่งผมมีฝักบัวส่วนตัวนะครับดูนะครับ ทางท่ามกลางธรรมชาตินะครับ หายากนะครับ <laughs> ทันมากโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอาบน้ำกันก่อนนะครับ ไปนะครับผมต้องเอาเกล็ดปลานี่ออกก่อนนะครับ ดูนะครับ ต้องขูดนะครับ พาให้มันเป็นร่องเป็นร่อง โอเคซึ่งตอนนี้นะครับผมเอาเกล็ดปลาออกหมดแล้วนะครับแล้วก็ผมจะพาเป็นร่องแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมจะเอาไปทาเกลือนะครับแล้วก็เราไปย่างกันเลยครับ ไปครับ
สปอนเซอร์เกลือต้องเข้าแล้ว
โอเคพอ แล้วครับ
ได้แล้วนะ
ได้เลยครับ
อีกนิดนึง ได้แล้ว
ทาเกลือนะครับ
เกลือตรานั้น
ตาฉลามนะครับ
ฉลามกู้
ฉลามคู่
เค็มนะครับ เค็มดี
เค็มมากฉลามคู่นี้
เค็มทุกยี่ห้อเลย
โอเคนะครับซึ่งมันจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ผมทาเกลือเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ผมจะเอาไปย่างนะครับเป็นรอดูนะครับ ดูนะครับย่างนะครับ
ยาตาแร่งหน้าเก่าเลย
อายา โอเคซึ่งตอนนี้นะครับเรา แค่นอนรอปลาย่างนะครับ ไอปลาสุกก็กินได้เลยเราต้องไม่มีอะไรแล้วนะครับ
เหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะวันนี้
ที่ผมนอนนี่นะครับมองเห็นดวงดาวนะครับมองเห็นดวงดาวดวงจันทร์นะครับดูนะ สบายมากตรงนี้นะครับ เหนื่อยทั้งวันครับ พักผ่อน สุกแล้วนะครับที่ผมย่างตั้งไว้นะครับ ซึ่งลุงผมต้องกินให้เพื่อนๆดูนะครับ
ได้อยู่
ไม่เค็มพอดีเลย
พอดีจริงนะ
ดูเนื้อขาวนะ
น้ำร้อนยาเดือดยังนะ
ได้แล้ว กินปลาเสร็จกินน้ำให้อิ่ม แล้วก็เราไปพักผ่อน โอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกินเนื้อปลาก่อนนะครับ อร่อยมากนะครับ หยุดไม่ได้แล้วนะครับ กินก่อนนะครับ ต้องแกะก้างให้ดีนะ โอเคนะครับซึ่งตอนนี้นะครับหลังจากกินปลาเสร็จนะครับผมก็นั่งพักผ่อนอะไรเรียบร้อยซึ่งตอนนี้ ผมจะขึ้นไปนอนแล้วนะครับ ขึ้นไปนอนบนที่นอนแล้วนะครับ โอเคนะครับถึงข้างบนแล้วนะครับ ไม่ได้สูงมากมายนะครับขึ้นง่าย เดี๋ยวผมนอนเล่นบางๆนะ เดี๋ยว ไอ้ยะ โอ้ย ตีหนึ่งกว่าตีสองแล้วครับ ผม เผลอหลับไปนะครับเมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะครับ ต้องขอตัวนอนแล้วนะครับไม่ไหวแล้วนะครับ
อากาศเริ่มหนาวแล้ว
ใช่ใช่ ซึ่งตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ เหมือนทุกครั้งเลยอากาศหนาว เย็นสบาย เสียงน้ำค่อนข้างจะเบาแล้วนะครับหน้าแล้งไม่มีน้ำ แห้งแล้งนะครับ เมื่อคืนไม่มีอะไรนะครับเงียบสงบดีนะครับ เฮ้ยอะไร ใบไม้ร่วงลงมาตกใจ <laughs> ซึ่งพี่เขาก็นอนหลับดีนะครับไม่มีอะไร เดี๋ยวเราไปล้างหน้ากันนะครับ ไป ไอ้เหี้ย โอเคนะครับเดี๋ยวผมเอา น้ำไปต้มกินกาแฟนะครับ ครับ ไปนะครับ เราต้องกลับกันแล้วนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับให้ผมด้วยนะครับ แล้วผมต้องเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ โอเคครับ โอเคนะครับทุกคนซึ่งเมื่อกี้นี้นะครับผมเดินลงมาจากข้างบนนะครับร้อนมากเลยร้อนจนทนไม่ไหวนะครับถึง
เหงื่อแตก
เสื้อก็เปียกมาแล้วครับร้อนมากแล้วก็ผมก็มาอาบน้ำก่อนนะครับ โอเค
มา
ไป มาไปพร้อมๆกัน ขึ้นมายืนตรงนี้ ว้า เราคงต้องกลับกันจริงๆแล้วนะครับเพื่อนๆซึ่งเราเจอกัน EP หน้านะครับ บ๊ายบาย บาย